จ้ะ
นิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราซื้อมาเล่นกันนี่หน้าตามันจะเป็นแบบกล่องสมบัติเนาะ
กล่องสมบัติใช่ เราอยากได้กล่องสมบัติ
นี
ตัวไหนคือท็อ
มาดูว่าใครจะได้กล่อง
่
ปตัวไหนคือท็อป
สมบัติ
ซึ่งอาจารย์เอ้ยไม่ใช่อาจารย์เดี๋ยวกันนะพี่ซินน่ะอยากได้ตัว
กล่องสมบัติหน้ากล่องเลย ตัวนี้เลยตัวหน้ากล่องเลยใช่
ตัวข้างหน้าเลยก็คือไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ยตัวตุ่นเนาะ
ตัวตุ่น ตัวตุ่นแล้วก็ชอบเก็บทองเป็นทองเยอะๆอย่างเงี้ยเงินทองเยอะๆ
แล้วก็มีแบบซุปเปอร์สมบัติ นี่
ใครได้ตัวนี้ไปรวย
พี่ซินจับเลยค่ะพี่ซินจับเลยค่ะ
เรามาลุ้นกัน โอเค กล่องนี้มาแล้วหนึ่งกล่องต้องได้ตรงนี้ปะ
พี่ซินต้องคนละสามนะคะ ต้องแบ่งคนละสาม
สามเลยเหรอตายแล้
เราคนละครึ่งค่ะพี่ซิน
ว
คืออะไรอ่ะ
กล่องจุ่มไง เรามาดูว่าเราจะได้จุ่มไหน
เอาสักอันไหม น่ะ มีคนอยากเล่นแล้วเห็นไหม
อยากเล่นอ่ะเป็นหนึ่งจุ่ม
เอาพ่อ
เฮ้ย
มีอีกมา
อาจารย์อยากได้ตัวนี้
อาจารย์จุ่มกับเขาด้วยเหรอ
เอาเนี่ยซะหน่อย พี่มิก
อะไรล่ะ
เอามาเร็ว
เราจะลุ้นกันว่าใครจะได้หน้ากล่อง
ใครจะได้ตัวตุ่น
ตัวตุน
มันจะมีตัวตุ่นใช่ไหม แล้วก็มีอะไรวะเนี่ย เสือ มีแพะเหรอ
นี่
ตัวอะไรอะมองไม่รู้เรื่องเลยช่วยด้วย
มีตัวตุ่น
เอาเหลือหนึ่งก็ของมิกกันดิ
มีเอ่อมีแพะ
ได้เอาเลย
มีกระทิง
อีกอะไม่รู้ตัวอะไร รู้แค่ว่าใครได้ตุ่นคือโชคดีจบ
แกะเลยไหมเนี่ย
ใช่
แกะเลยนะ
แกะเลย
แกะเลย
เฮ้ยใคร อาจารย์
แกะเลย
แกะเลย แกะเลย สาธุ
ไม่ แล้วแล้วถ้าลูกเห็นคลิปเนี้ย
ขอให้ได้ตุ่น
ลูกมันจะหมั่นไส้ขนาดไหน คนคนเกือบห้าสิบอยู่สี่คนมานั่งแกะของจุ๊บแล้ว
ไม่ได้เลย
เราถ่ายมาตอนเราถ่ายลูกเราเลย
ที่เรามีความสุข เห็นไหมล่ะ
เราก็เราก็อยากจะเป็นเด็กบ้าง
ใครได้ตัวอะไรนะเอาใหม่ดิ
ตัวตุ่น
ตัวตุ่นนี่ตัว
ตัวตุ่น
ใครได้ตัวตุ่นจะได้เพิ่มอีกหนึ่งพันบาท
นี้
อ้ายสาธุ
ลักษณะอาจารย์ได้ปะ
วะ
อาจารย์อย่าดูการ์ดก่อนนะอาจารย์ห้ามโกงดูการ์ดนะ
เรามีโอกาส อ้ายดูการ์ดก่อนไม่ได้หรอตื่นเต้นอ่ะ
ไอ้ยะอ้าวแกะไม่ออกอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ดูการ์ดก็ได
จะแกะยังไง้อ่ะ
อ่ะ
อืม
อ่ะ พอได้ปุ๊บ
ปิดการ์ดไปก่อน
มันกล่องคุณแม่ได้เงินแล้ว
ปิดการ์ดไว้ก่อน
อ้าว
นี่
อ่า
ทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมวะ
สี่เหลี่ยมทุกอัน
อ๋อ
สี่เหลี่ยม
ค่ะเพราะมันเป็นกล่อง
โอเคโอเค
เป็นกล่องสมบัติ
สมบัติอ่า
โอเค
แกะเลยนะ
มันเป็นกล่องสมบัติค่ะทุกคน
แกะเลยค่ะ
แกะเลย แกะออกมาก็ยังไม่รู้เพราะมันเป็นกล่องเหมือนกันใช่โอ้ยน่ารักมากเป็นกล่องอยู่หรือเราจะเปิดพร้อมกัน
ยังไม่รู้เพราะเป็นกล่อง อืม กล่อง
เปิดพร้อมกัน
อ่ะ
จริง
หนึ่ง
อ่ะหันมาให้กล้องเลยหันนะ
กดยังไงก่อน เดี๋ยวกดยังไงก่อนคะพ่อ
ตรงกลางนี้
กดกดกดไอ้นี่
ตรงนี้
กดไอ้นี่
นี่
โอเคหนึ่งสองสามมิบไอ้ไอ้ไม่
หนึ่งสองสาม
ไม่ออกอ่ะ
ออก เดี๋ยวดีแม่ไม่ออกไม่ออก
กดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่ แล้วแม่ไม่แกะติ๊กเกอร์ก่อนนะ
อ๋อ เราก็มียาง ขอโทษ
เรา
ไม่รู้เรื่อง
เราเป็นพวกไฮโซ
เฮ้ยกล้องสั่นเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เราเป็นพวกไฮโซที่แกะแล้วเราก็นั่งมองกันอยู่สองคนข้างหน้าว่า
ไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่อง
ทำอะไรกันอยู่สองคน
อ๋อโอเค
แกะ
วะ
มันมียางตรงนี้โอ้ยตายแล้วกดตั้งนาน
เดี๋ยวแกะให้ แกะยัง
ทำอะไรกันอยู่วะ
ไม่ออก เอาละพี่ซินเรารอดแล้ว
อ่ะ
เพราะว่าเขาได้นี้เนี่ย
เขาไม่มี
อ่าเขาไม่ได้เขาได้เข้าไปเออ
โอกาสอยู่ที่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอกาส
มึงอย่ามึงอย่าเสียงดัง
เดี๋ยวก่อน ปิดใหม่ปิดปิดใหม่ปิดใหม่
มึงอย่าเสียงดัง
เอายังเรายังมีโอกาสสองกล่อง
เฮ้ยมีอีก เอาไม่แน่ไม่แน่
คนละกล่องเอง
มาพี่ซินหนึ่งสองสามเว็บ
หนึ่งสองสาม
หนูได้ตัวตุ่นเย
อด อดเล้ ยอ่ะ
แม่นางได้เพิ่มอีกพันหนึ่งเห
เฮ้ย
ได้เพิ่มอีกพัน
รอ
นี่หนูได้ตัวตุ่น
ด้วยอ่ะ
พันจาร์ดอยู่แล้วนะ
คนใจร้าย จริง ๆ พันหนึ่งนี้ต้องเป็นพันที่นี่ด้วยใช่ปะ
บ้า
เฮ้ยแต่อันนี้มันน่ารักดี
น่ารักนะ
น่ารักมาก
นะ
ใช่
อัน
เห็น
น่ารัก
นี้น่ารัก
ไหมล่ะเอ
มาก
ดี
เอาแล้วปิดไงอะ
อ
นี่นี่